ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขอเชิญเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบ่อทอง ตำบลวังไผ่ อำเภอห้วยกระเจ้า จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีบุญข้าวหลามครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี ประเพณีบุญข้าวหลามครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบ่อทอง ตำบลวังไผ่ อำเภอห้วยกระเจ้า จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนมาร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี ประเพณีบุญข้าวหลามครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยกันทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ร่วมทำบุญพระป่าสามัคคี ประเพณีบุญข้าวหลามครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ที่พระอธิการชายชวนกตธรรมโม เจ้าวาดวัดบ่อทอง เลขที่บัญชี เจ็ดสี่สาม ศูนย์ห้าสอง สี่สามสี่หก ธนาคารกรุงไทย คืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรำวงย้อนยุคและสอยดาว มาเที่ยวงานประเพณีบุญข้าวหลาม วัดบ่อทอง มากินข้าวหลามฟรีกันนะครับ ฟรีตลอดทั้งคืนครับ อย่าลืมมาเที่ยวงานประเพณีบุญข้าวหลาม วัดบ่อทอง ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ปีนี้ทางวัดบ่อทองจัดเผาข้าวหลาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากระบอกนะครับ
ชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย